มะนาวสดๆ เกลือ มะเขือขึ้นพลอย สวัสดีครับลุงวันนะครับอ่ะมื้อนี้มีแนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่าครับ เอาใจซ้ายเมียงครับพี่น้อง เมียงแจ่วบอง อันนี้แจ่วบองครับลุงวันตำมาใส่ข่าหลายๆมันสิหอมนะครับ ได้มะเดื่อมาครับนี่มะเดื่อ มะเดื่อปลา มะม่วง แล้วก็บักนาวครับ มะนาวจากต้นสดๆแล้วครับ แล้วก็มะเขือคืนพลอยครับ มะเขือคืนพลอยอ่ะมีหนาม จักหน่อยอ่ะมาพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันครับ เอาใจสายเมียงนะมั้ยเนี่ย กับบรรยากาศดีๆอืม อืม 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 เจ้าเนี่ย ตำใช้เครื่องใช้ปลาร้าแล้วก็ ใช้ตะไคร้พี่น้องมันหอม กินกับเมียงโดยตรงเอา อืม อืมมะเดื่อ อืม เดี๋ยวออก มันมันฝาดๆ อืมตบด้วย ของเปรี้ยว มาพี่น้อง มะนาวสดๆ อืม อืม เดือ อืม สุดเท่านั้นพี่น้อง ฝากฝาก